สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้ก็
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ มาตามเลขลาวพ่อใหญ่ตามคำขอ เอฟ ซี ทางช่องครับมื้อนี้ก็อยู่สำนักเถียงนาคือเก่านี่แหละครับ <laughs> ลงมาเถียงนาครับพ่อใหญ่เฝ้านอนนาขี้อูอยู่นี่แหละครับ พอดี ฝันได้เลขไทยอีกบ่น้อรอบนี้เนาะต้องรอลุ้นเลขไทยก็ลงแล้ว
ใช่ อืมลงแล้ว
เหลือแต่สิสรุปอีกบ่ลองเบิ่งเอาเลขเล่างวดว่างหันนี่ก็ซุยไปนิดเดียวเนาะพ่อใหญ่
รู้ไป มันก็เนี่ยนะมันก็มันก็มีตัวหนึ่งอยู่
ไป มีสองสี่
สองสี่มันออกสองหา
มันออกสองห้ากับสองแปดเด้พ่อใหญ่
สองหากับสองแปด
แม่นแต่ว่าเลขที่ติดอยู่นี่ก็มีสองห้าอยู่แต่ว่าบ่ได้จับ
มีมีสองหาจับคู่ว่าถือ
จับคู่บ่ถูกโอ้เสียดาย
รอบนี้ลองเบิ่งอีก
รอบนี้ลองเบิ่งอีกนี่งวดใหม่ล่าสุด
งวดใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ย
นี่เลขที่ออกสองห้ากับสองแปดนี่พ่อใหญ่เอาแปดตั้งสิ
อืมเอาไปตั้ง
โอ้เอาแปดตั้งเป็นสูตรคำนวณ
จุดคำนวณมีวัดมีมัด
เลขลาว เจ็ดคู่คือเก่าบ่พ่อใหญ่
เจ็ดคู่นี่
นี่แหละครับ
ไล่ฟัง
แปดศูนย์
แปดศูนย์
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สี่หกแปดสี่เก้าห้าศูนย์หกสองเจ็ดนี่แหละครับถึงสองแปดก็สิบ่คือเนาะก็สิมาอีกอะโอ้สุดยอดโพดเนาะแต่แต่ เอฟ ซี สิกันเอาเด้อครับเพราะว่าจังได๋ก็มาสองเจ็ดอืมบนล่าง
ซื้อบนล่าง กลับน้ำ
ครับอันพ่อใหญ่ให้ให้งวดแรกวันที่เท่าใดก็ฮึวันที่ยี่สิบเอ็ดติ
วันที่เท่านั้นสามงวดมาแล้วสามงวด
ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สี่งวดมันหางวดนี่บ่
นี่
งวดที่สี่
งวดที่ห้า
งวดที่สี่หมู่บ้านมัน
งวดที่สี่มื้อวานหลุด
หลุดนี่งวดที่ห้า
งวดนี้ งวดที่ห้าให้มาสี่งวดหลุดงวดหนึ่งเข้าสามเป็นไดออนำโชคถือว่าสุดยอดบ่
ค่ะ <chuckles>
งวดนี้บ่หลุด
โอ้ งวดนี้บ่หลุด
งวดนี้บ่หลุดนี่
งวดนี้เธอเบิ่งเอาเดือนตุลาหรือกันยาพ่อใหญ่จะได้เหรียญชายได้เหรียญหญิง <laughs>
บ่หลุด
เป็นไดไปหาอนาหมออนามัยบ่หั่น
ก็ไปซาวเบิ่งอยู่ล่ะค่ะ บ่ได้เบิ่งเพศ
บ่ได้เบิ่งเพศติเพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ชัด
ค่ะ อิหยังก็บ่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เทิงผู้ชายเทิงผู้หญิงค่ะ
หมอเพิ่นว่าติ ต้องออกมาซะเกินจั่งรู้เดะเนาะ
ค่ะ
ลางเที่ยก็มีผิดพลาดอยู่เดะพ่อใหญ่เนาะ
มี
มีผิดพลาดอยู่
มันบ่คักเด้ไอ้แต่เช้าก็บ่เป็นตัวคนแล้วเด้มันเป็นหยังเป็นหยัง
ต้องอั่นสี่มิติพู้นเนาะหอนำโชค
จั่งเห็นติ
มือดื้อคืออยู่ ถ้าเอ็กซเรย์เราก็ยังบ่รู้ได้ปานใด
คันอยากให้รู้นี่ต้องคือเสียเงินแพงๆพู้นเดะเนาะพ่อใหญ่ให้เห็นหมดเลยแบบว่าเป็นพันกว่าพู้นล่ะสี่มิติเห็นหมดเลยเห็นฮอดหน้าฮอดตัวคันปานพู้นก็สิรอลุ้นเอาดีกว่ามันแพงโพดเนาะ
ส่งไปพุ่น อืมอย่าไปเฮ็ดมันเสี่ยงอันตรายโพด
มันเสี่ยงอันตราย
เอากล้องไปส่องคักโพด
แม่นอยู่ บางเที่ยสารเคมีหรือว่าเลเซอร์จั่งซี้เนาะ
แล้วมันบ่ มันกับเด็กน้อยปานใดเดะมันเด็กอ่อน
กับเด็กน้อย เอา
เอานี่ล่ะ
งวดใหม่ล่าสุดบาดนี้
งวดใหม่
ครับ
สิออกมื้อใดเกาะ
ออกแลงนี้สองทุ่มครึ่ง
เออ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งบ่ว่าแต่ เอฟ ซี ล่ะครับบาดนี้อูน้ำชัย
ตัวใดมักก็จัดไปโลด
อูน้ำชัยก็ลุ้นคือกันครับ
จะจัดหนักคักแล้วล่ะ
<laughs>
ถ้าว่าถูกมันเสียความรู้สึก
แม่นอยู่ แต่ว่าสามงวด
เอาพอดี
เอาง่ายเด้อพ่อใหญ่คันสามงวดที่
เอาพอดี
เอฟ ซี ซื้อตามกันมาหมดนี่เนาะ
อืม
สามงวดนั่นก็คือสิโอ้ย
ถูกแหล้ว
เพราะว่ามันไปเทิงบนเทิงล่าง โอ้ สุดยอด
งวดนี้ก็ลองลองเบิ่งมักตัวใดก็
ลองลองเบิ่ง
สิคือตัวใดอยู่ในนี้
ครับ
มันก็บ่แน่บ่นอนเลขนี่มันออกได้เบิด
เอา เอานำโชค มาไล่ให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ตำลาวพ่อใหญ่
สามสิบ กรกฎาคม หกสิบแปด
ครับ
สองตัวบนล่าง แปดศูนย์หนึ่งสามสี่หกแปดสี่เก้าห้าศูนย์หกสองเจ็ดค่ะ
ครับพ่อใหญ่มักตัวใดในนี่ คิดว่า
เดี๋ยวหาเบิ่ง
บ่เสียหายพ่อใหญ่ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เพราะว่างวดว่างหั้นงวดงวดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าใดก็ฮึออกเทิงบนเทิงล่าง
อืม ยี่สิบเอ็ดบ่ยี่สิบยี่สิบอิหยังแหล้ว
ยี่สิบสามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม
บ่ได้เขียนวันที่ไว้
มันออกดู๋
ครับมันนั่น
น่าจะวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าเข้าเทิงบนเทิงล่างพ่อใหญ่มักตัวใดก็ออมนำโชคมักหนึ่งหกพ่อใหญ่มักตัวใดอีกตัวหนึ่งไหม
ตัวมันถูกเลย
แม่นตัวอีกตัวหนึ่ง
ตัวมันออกหมดเลย มักตัวมัน
เอางวดนี้พ่อใหญ่มักตัวใดบาดนี้ถามคร่าวๆ
ตัวใดน้อนี่มันมันมันมาก
ลุ้นเด้อครับ มันมาก็คันมาได้มาเทิงบนเทิงล่างเลย
แปดเนาะ
เอาเลือกจักตัวหนึ่งกันนะพ่อใหญ่
นี่มันตัวเก่าเนาะ เอาจักตัวหนึ่งติ
จักตัวหนึ่งบ่เสียหาย เอฟ ซี มีกำลังใจ
เอาสี่หกนี่ดอก
สี่หกติ
อืม
สี่หกวนๆเวียนๆเอานำโชคได้บาดนี้
วนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะ
อืม สองเจ็ด
สองเจ็ดเอาแล้ว
อูนำชัยเด้บัดเอ้า
อูน้ำชัยเอาแปดสี่
เออ ว่าสิ
เอา พ่อใหญ่สี่หกเอานำโชคสองเจ็ดอูน้ำชัยแปดสี่มาเบิ่งครับ
อืม
ไปเจกสุดยอดครับผมในงวดนี้สูตรพ่อใหญ่กะลองเบิ่งครับตำลาวพ่อใหญ่วันที่สามสิบกรกฎาคมหกสิบแปดนี้ขอให้ร่ำรวยนำกันเด้อครับแคปหน้าจอได้เลยครับเพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขถ้าหาบ่เห็นกับพิมพ์เข้ามาออมนำโชคงวดใหม่ล่าสุดนี่แหละครับลงวันที่ให้ชัดเจนนี่แหละครับหาเลขไทยเหลืออีกคลิปหนึ่งวันน้ำใส่ลงได้สองคลิปเพราะว่าช่วงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
พาออมนำโชคไปหาหมอยากแน่เนาะพ่อใหญ่
อืม
เพื่อจะได้กลับมาคิวก็บ่แม่นน้อยๆเนาะอนามัยก็ได้
ค่ะ
หลายอยู่ นึกว่าสิบ่แออัดปานโรงบาลมาหลายคือกัน ยังว่าอำเภอเนาะตำบลสิบ่หมดตำบลติบ่พ่อใหญ่
ตำบล หมดตำบลแล้วตำบล
นึกว่าโอ้สบายแล้วเราไปฮอดโอ้ยรถเต็มเลยทั้งมอไซค์ทั้งรถใหญ่ขนาดอนามัยน้อยๆสิบเอ็ดหมู่บ้าน
สิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบล
แสดงว่าไปมื้อนี้มีแต่คนท้องตัวนี้
ติ
มันเป็นมื้อคนท้องวันพุธ
เพราะมันเป็นมื้อเขานัดมื้อเขานัดมื้อเดียวกันหมดนั่นล่ะ
ป๊าด เกิดซุมื้อตัวนี้คนเนาะพ่อใหญ่
วางคัน เออมันอันนี้เขาเอาอิหยังเขาเอิ้น
แสดงว่าคนนี่เกิดแก่เจ็บตายซุมื้อเด้อนี่เนาะ
อืมมื้อตรวจครรภ์
มื้อตรวจครรภ์
ผดุงครรภ์
ท้องก็บ่ปานใดเนาะ
อืม
ท้องแรกหรือบุนี่บ่ค่อยใหญ่
อืมมันทันยืด
อื้อทันยืดคันท้องอั่นแม่พ่อใหญ่นี่ติออกจักคนก็ฮึเจ็ดหรือแปด
เจ็ดแปดคนนี่ล่ะ
ป๊าเอ้ยแปดคน
แต่กี้เพิ่นมีท้องใหญ่ใหญ่เดะ
ใหญ่คักบ่แปดคนนี่
ใหญ่ ท้องเพิ่นใหญ่คักอีหลีเพิ่นมีลูกสมัยเก่าเพิ่นนุ่ง
เขาว่าท้องสองก็ใหญ่แล้ว
เออเพิ่นนุ่งซิ่นเนาะกุโลเกเดพู้นแหล้ว
ท้องเจ็ด ปาดโธ่สิอยู่จั่งใดเนาะ
ลูกก็ผู้ใหญ่เดะบุนี่ออกมามีแต่ผู้แข็งแรง
ปีละเที่ยติพ่อใหญ่
หัวปีท้ายปีนั่นแหล้วไล่กันออกมา
ปาดโธ่บ่มียาคุมพร้อม
อืมคนสมัยเก่าเรือนละเจ็ดอย่างหลายอย่างขี้ร้ายเจ็ดฮอดสิบ สิบเอ็ดคนก็มี
คือเลี้ยงง่ายคือพ่อใหญ่
เลี้ยงใหญ่ตั่ว
ซุมื้อนี้ผู้เดียวก็ยังเลี้ยงยากอยู่
อืมคุมื้อ
ซุมื้อนี้มันเป็นเพราะหยังฮึพ่อใหญ่
มันเป็นเพราะมันบ่กินข้าว เออบ่ให้ลูกกินข้าว
เอ้าคันว่าอั่นสมัยก่อนมีมีปูมีปลาสมัยนี้ก็มีคือกันเดะพ่อใหญ่
แต่กี้ออกมาเพิ่นป้อนข้าวแล้วเดะป้อนตลอด
ซุมื้อนี้ห้ามหลายโพด
ข้าวบ่ป้อนบ่ป้อนอย่างขี้ร้ายเดะเพิ่นสอยกล้วยไปตากแดดซะแล้วก็หอมหอมยำใส่ข้าวไปหมกเอาใบเหยาไปหมกไฟพู้นเดะฆ่าเชื้อโรคพร้อมป้อนบาดนี้
อืม โอ้ ก็ยังบ่บ่ตายอยู่เนาะพ่อใหญ่
เออบัดซุมื้อกินสารเคมีเข้าไปมีแต่หยังนมควายนมวัวนมหมานมหยังบ่จักแหล้ว
พู้น <laughs> เห็นบ่
บ่ให้กิน
อายุเท่าใดแล้วพ่อใหญ่ปานนี้
ฮะ
ตอนนี้อายุเท่าใดฮึ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
ว้าสองเจ็ดนี่เท่าใดตัวนี้
โอ้ยสองเจ็ดเจ็ดสิบสองบาดนี้เอ้าเบิ่งกันนะวันที่สามสิบนี่วันที่เจ้าของนี่ออกตรงๆกันนะ
เออ
เอฟ ซี ทางช่องก็รอคือกันล่ะครับเอาเดี๋ยวผม
แต่ว่าช่วงอายุหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปดออกดู๋ดู๋ออกอายุ
เลขเลขไทยติ
อืมได้ไค
เลขไทยออกดี
หก
ช่วงหก
หกตัวได้เจ็ดสิบมานี่ก็ทันได้ออกเจ็ดสิบ
นะครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
มันสิไปเจ็ดสามแล้วเดะ
เอาลองเบิ่งตำลาวพ่อใหญ่สามสิบกรกฎาคมหกสิบแปดสองตัวบนล่างแปดศูนย์หนึ่งสาม
อืม
สี่หกแปดสี่เก้าห้าศูนย์หกสองเจ็ดครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงส่ำนี้ขอให้ถูกโชคมั่นๆนำกันเด้อครับ
ค่ะ
อ่าอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ